น้องการ์ตูนนะคะเหยื่อรถกระบะแต่งซิ่งเสียชีวิตแล้วค่ะหลังจากที่น้องนอนติดเตียงมานานเกือบ 11 ปี
ครับ
ในสภาพที่ตาบอดนะคะสมองเสียหายกว่า 70% ตั้งแต่ถูกรถกระบะชนขณะที่ช่วยพ่อเนี่ยปิดร้านสเต็กในวัย 5 ขวบนะคะขณะที่คุณแม่ของน้องการ์ตูนเนี่ยนะคะก็วอนหน่วยงานรัฐให้พิจารณาจัดตั้งองค์กรสืบทรัพย์สินช่วยบรรเทาความสูญเสียของเหยื่อนะคะเพราะว่าคู่กรณีเนี่ยเพิกเฉยไม่เยียวยาตามคำสั่งของศาลด้วยนะคะ
2557 เหยื่อของกระบะตีนผี พุ่งเข้ามาชนร้านสเต็กย่านบางบอน
นี่นะคะนี่เป็นเหตุการณ์ในวันที่เกิดเหตุเมื่อหลายปีก่อนนะคุณผู้ชมคะ
น้องอายุ
ครับ
คุณพ่อเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วนะคะแต่ว่าน้องเนี่ยทรมานมาหลายปีคุณผู้ชมคะ
อืม ฮะ
วันนี้พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่วัดราชบูรณะกันก่อนนะคะวันนี้มีพิธีรดน้ำศพนางสาวพิญญาณสมีศักดิ์สืบพันธ์อายุ 16 ปีหรือว่าน้องการ์ตูนบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะมีครอบครัวแล้วก็แฟนคลับที่คอยติดตามเพจร้านสเต็กของคุณแม่น้องการ์ตูนเนี่ยนะคะมาร่วมแสดงความเสียใจกันมากนะคะ คุณสรัญญาชำนิหรือว่าแม่น้องการ์ตูนเนี่ยเปิดใจกับทางทีมข่าวสำนักข่าวไทยบอกว่าย้อนไปในวันที่น้องการ์ตูนมีไข้สูงปอดติดเชื้อเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคมที่ผ่านมาหมอเนี่ยแจ้งแล้วค่ะว่าให้แม่เลือกว่าจะยื้ออาการต่อไปหรือว่าจะใส่เครื่องช่วยหายใจตลอดชีวิตแต่ว่าจะมีค่าใช้จ่ายเนี่ยนะคะประมาณเดือนละ 1 ล้านบาทคุณผู้ชมหลังจากนั้นก็สู้มาตลอดค่ะไม่ยอมถอดเครื่องช่วยหายใจเพราะว่าน้องเนี่ยลืมตามองแม่สบตาแม่ ที่เรียกชื่อน้องนะคะคือเข้าใจว่าคนเป็นแม่เนี่ยก็ทำใจไม่ได้อะคุณผู้ชม พอพากลับมาที่บ้านน้องหายใจดีขึ้นนะคะก็คือดีขึ้นค่อนข้างเยอะคุณผู้ชมแต่ว่าพอตอนหลังมาเนี่ยก็เกิดภาวะติดเชื้อหลายครั้งจนกระทั่งดื้อยาที่ให้ จนเวลา 4 ทุ่มของวันที่ 10 มิถุนายนค่ะทางโรงพยาบาลติดต่อมาว่าน้องจะไม่ไหวแล้วค่ะเพราะว่าออกซิเจนเนี่ยต่ำลงมากก็เลยรีบไปที่โรงพยาบาลพอไปถึงออกซิเจนน้องก็กลับมาเป็นปกติก็อยู่กับน้องจนถึงช่วงตี 2แล้วก็ยุติการให้ยาแต่ว่ายังใส่เครื่องช่วยหายใจอยู่นะคะจนกระทั่งเมื่อวานนี้คุณหมอเรียกพูดคุยแล้วก็แจ้งว่าน้องเนี่ยเริ่มจะฟรีซอาหารไม่ได้ละแม่ก็เลยตัดสินใจให้หมอถอดเครื่องช่วยหายใจให้น้องเนี่ยหายใจเองโดยการออนออกซิเจนก่อนที่จะถอดเครื่องช่วยหายใจแม่ก็บอกกับน้องนะคะว่าน้องการ์ตูนเหนื่อยมากพอแล้วหลับให้สบายนะไม่ต้องห่วง แม่ไม่ต้องห่วงตายายให้ไปอยู่กับพ่อบนสวรรค์นะคะแต่ว่าน้องเนี่ยก็ยังไม่ยอมหลับคุณผู้ชมคะจนคุณตาคุณยายมาถึงน้องถึงตาหลับไปนะคะและหลังจากที่ออนออกซิเจนไม่นานค่ะน้องการ์ตูนก็หลับไปอย่างสงบแล้วก็ไม่ทรมานเวลา 18:52 น.ซึ่งตลอดระยะเวลา 11 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ใครๆก็เห็นนะคุณสุทธิวัฒน์นะว่าแม่แล้วก็ครอบครัวของน้องเนี่ยดูแลน้องมาเป็นอย่างดีค่ะ
ครับ อืม ทุกครั้งนะคะก็จะให้พูดถึงคู่กรณีเสมอเนาะ11 ปีมาเนี้ยแม่พูดกับเขามาเยอะมากแล้ว ถ้าจะให้พูดวันนี้อีกก็คือเอาตรงๆเลยคือ จริงๆวันที่ 19 พฤษภาที่ผ่านมา ถ้าเจอกันในศาลเขาขอโทษแม่สักครั้งหรือพูดคุยกับแม่แบบจริงใจ มันคงไม่เลวร้ายหรอกแต่แม่มองว่าสุดท้ายท้ายสุด ขนาดเจอกันในศาลที่ไม่เจอกันมา10 ปีเขายังมอง ยังทำเหมือนกับ ไม่ได้ทำอะไรผิดอะ แม่ก็เลยมองรู้สึกว่าเขาคงไม่สำนึกหรืออะไรทั้งนั้นแล้วค่ะ ถึงตอนนี้แม่ไม่มีน้องแล้วเอาตรงแม่ไม่มีอะไรเสียด้วยแม่พูดตรงสิ่งเดียวที่แม่จะทำได้คือ ทำทุกวิถีทาง จนกว่าจะได้ความยุติธรรมกลับมาให้ลูกตัวเองถึงแม้กฎหมายจะอ่อนแอหรืออะไรก็แล้วแต่หรือช่องโหว่มันเยอะแต่เราพยายาม เอาช่องโหว่ที่คนคู่กรณีพยายามทำมาใช้กับเขาเอง
ค่ะที่คุณแม่บอกก็คือ 19 พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเพิ่งจะไปเจอคู่กรณีเป็นครั้งที่ 2 ในรอบ 11 ปีนะคะตอนที่ไปเจอคู่กรณีเนี่ยทนายความคู่กรณีก็ถามว่ามีอะไรจะพูดไหมหรือว่าอยากจะขอโทษคุณแม่ไหมคู่กรณีบอกว่าไม่มีนะคะแล้วก็ยังมองเหมือนกับว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดแม่ก็เลยรู้สึกว่าเออทำไมเขาถึงไม่สำนึกเลยนะคะตอนนี้ยังอยู่ในกระบวนการชั้นศาลค่ะยังมีอีกหนึ่งนัดซึ่งก็ยังลงรายละเอียดไม่ได้แม่บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยแบกรับค่าใช้จ่ายค่ารักษาเนี่ยนะคะ20 ล้านบาทแล้วก็ยังคงค่ารักษาพยาบาลอีก2 ล้านบาทก็คือ2 เดือนล่าสุดนะคุณผู้ชมแต่ว่าทางโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็ให้ทยอยจ่ายคืนได้ค่ะตอนนี้เพียงแค่อยากจะเรียกร้องขอความเป็นธรรมหรือว่าให้เคสของน้องการ์ตูนเนี่ยเป็นเคสสุดท้ายคือแม่เชื่อว่าหลายเคสเนี่ยมีลักษณะเดียวกันก็คือชนะคดีได้กระดาษมาเพียงแผ่นเดียวแต่ว่ากฎหมายมีช่องโหว่เพราะไม่มีหน่วยงานไหนเลยค่ะที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหยื่อที่ถูกกระทำถ้าหากมีการตั้งกองทุนขึ้นมาสักกองทุนเพื่อสืบทรัพย์ให้เหยื่อโดยเฉพาะอย่างน้อยเนี่ยก็จะได้ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของเหยื่อหลายๆรายได้ค่ะส่วนพิธีศพของน้องการ์ตูนนะคะจะจัดขึ้นที่วัดราชบูรณะ7 วันค่ะแล้วก็จะมีพิธีฌาปนกิจศพวันที่ 19 มิถุนายนเวลา 4 โมงเย็นค่ะ